เผลอกลืนเครื่องมือจัดฟันจะเป็นอะไรไหม หากคนไข้เผลอกลืนเครื่องมือจัดฟันลงคอไป อาทิ แบล็กเก็ต ยางจัดฟัน ก็ไม่จำเป็นต้องกังวล เพราะเครื่องมือจัดฟันไม่อันตรายต่อร่างกาย ซึ่งปกติแล้วร่างกายของเราจะกำจัดออกมาเองทางการขับถ่าย แต่ต้องเป็นกรณีที่จัดฟันกับทันตแพทย์ และคลินิกที่ได้มาตรฐานเท่านั้น แต่หากเป็นหมอเถื่อน หรือการจัดฟันแฟชั่น เครื่องมือจัดฟันจะไม่ได้มาตรฐาน ซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่ง แม้ว่าจะยังไม่ได้กลืนลงคอไป เพียงแค่ติดอยู่ในช่องปากตลอดเวลา สารพิษ หรือสารเคลือบสีต่างๆ ที่อยู่บนเครื่องมือจัดฟันที่ไม่ได้มาตรฐาน สามารถสะสมในร่างกาย และทำให้มีอาการป่วยไม่ทราบสาเหตุ หรือเสี่ยงติดเชื้อในกระแสเลือดอีกด้วย